สวยตื่นเต้นสวย reaction สวยครั้งแรกนี่
มาข้าวสวยไหมนี่
อีหนูพุก โอ้ยเขาสวยดิเขาสวยดิว้าว
สวยไหม
ก็เขาสวยเป็นทอมนี่นะ <laughs> เขาสวยเป็นทอมนี่นะ ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเขาสวยตื่นเต้นว่ะ
สวยไหมนี่สวยไหม
สวยตื่นเต้นสวยตื่นเต้นสวยตื่นเต้น
สวยไหมเร็วสวยไหม
ไป
สวยมาเร็วสวยมานี่
ไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนสวยเดินไปก่อนลูก โอเครู้แล้วอ๋อมันมองหน้าเขา สวยแล้วพี่จะถือกล้องไงล่ะ โอเคเดี๋ยวขอระวังรถก่อน เดี๋ยวขอระวังรถก่อนนะ
ตัวเมื่อกี้ป้า สวยไหม
สวยยืนใหญ่เลยปะ เดี๋ยวรถมารถมาให้รถไปก่อนได้ไหม
โอ้ เดินสองขาเลยเหรอสวย
โอเคมา
มาเร็ว
สวยเดินเหมือนคนเลยลูก อ่ะไปเดินไป เดินไปโอ้สวยสวยตีใจสวยตื่นเต้นมากอันนี้ก็คือ
สวยมาเร็วสวยมา
reaction ของสวยครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไปไปไปไม่ต้องมอง
สวยไหมสวยไหมเร็ว
ไป
สวยมา
ไป มาสวยเดินมา
เรียกมาเรียกมา สวยไหมนี่สวยไหมนี่
สวยมาทางนี้สวยมาทางนี้ สวยมาทางนี้
สวยมา
มาไม่ได้พาไปไหนเฮ้ยมันกลัวแล้วมันเริ่มกลัวแล้วเขาว่า ดูดิ ดีดเป็นหนูเลย
สวยไหมสวยสวยสวยมาสวยมาพี่ สวยมาสวยมา
ไปอุ้มมาอุ้มมันอุ้มมันก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่โล่งแจ้งว่าสวยจะเป็นยังไงกันนะคะอีสวยเริ่มกลัวนี่ใครสวยนี่ใครดูนะ ว่าไงคนสวยโอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะ
เขาสวยไหม ให้มันคุ้นชินกับสถานที่แป๊บนึง
แบบข้าวหอมมาแกมันจะมองรอบๆก่อน
ว่าไงเขาสวยกลัวอะไร
กลัวอะไรเขาไม่นั่งตรงกลางเลยไหม กลัวอะไรมาดิ ไม่พาไปไหนไม่ได้พามาปล่อยแล้วกันอะ ไม่ได้พามาปล่อยแล้วกันนะ มาเร็วมาเร็วมาวิ่งเล่นกันมาวิ่งเล่นกัน
มาสวยไหม
พาสวย
สวยไหมเนาะ อะไร
อันนี้คือลักษณะของ
เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มไม่กัดละ
อันนี้คือ ลักษณะของหนูพุกที่กำลังจะกระโจนตัว สังเกตซ้ายขวา สังเกตซ้ายขวานะคะว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า จ้องจ้องมองมอง จ้องจ้องมองมอง เห็นเหยื่อหรือเปล่า เห็นเหยื่อหรือเปล่า แต่เขาคงไม่กระโดด <laughs> ไป อีหนูพุก โอเค
หายเหนื่อยยังเขาสวย
หายเหนื่อยยังพร้อมยัง
ไปสวยไหม สวยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว
ไปไป สบายใจลูกสบายใจหางหดแล้วหางหดแล้ว
ไม่มีอะไรเนี่ย
หางหดแล้วอ่ะอีหนูพุกยืนอ่ะ
เพลงเรียกดิ เรียกดิ
สวยข้าวสวยมาเร็วข้าวสวยมาเร็ว
สวยไหมสวยไหมลูกลูกสวยไหม
เอ้าทำไมวะ เขาว่ามันแอบกลัวเล็กน้อยนะดูดิ
มันไม่คุ้นสถานที่นะ
คือรอบๆตัวมันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยเห็นเลยไง ใช่ไหม
มันกำลังแบบนั่งกวาดตามองอยู่
เห็นไหมดูดิมันมองซ้ายมองขวาเลิกลักลักไปหมด มันไม่คุ้นนะคะโอ้มองพี่ไว้มองพี่ไว้ ไม่ไปไหนไม่ให้ไปไหนแน่นอน ไม่ทิ้งแน่นอนรับประกัน โอเคไหม รับประกันโอเคไหม โอเคเปล่าข้าวสวย
โอ้โห
ข้าวสวยจะเอ๋จะเอ๋
สวยไหม สวยไหมลูก
ไม่วิ่งเลยผู้หญิง ผู้หญิงไม่วิ่งเลยค่ะ สวยเมื่อกี้ยังมี reaction ดีใจนะแต่พอเห็นแบบที่โล่งกว้างอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนแบบมันเป็นที่ที่ไม่เคยเห็นเลย
สวยเป็นไร
ถนนหน้าบ้านเมื่อกี้มันเหมือนแบบว่ายังเคยแบบโผล่หน้ามามองมั่ง มันก็เลยแอบดีด แต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยดูเดี๋ยวสถานที่แบบว่า
งง
โล่งกว้างแบบมันแบบ รอบทิศมันไม่เคยเห็นเลยอะ เปิดหูทำไมวะ เปิดหูทำไมวะอาจารย์ งงข้าวสวยแอบงง เป็นไงข้าวสวย โอเคหรือเปล่า
เขาสวย
ไปเถอะ
มา
ไปเดินรอบหนึ่งไปไม่
สวย มา เฮ้ย
ให้ชินกับสถานที่ก่อนให้ชินกับสถานที่ก่อน
สวยมาเดินแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้าพี่อาจจะสวยอาจจะแบบว่า วิ่งร่าก็ได้มาเร็ว
มา
ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวย
สวยมาเร็ว
ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวย
มาสวยมาเร็วสวยมา
ไม่วิ่งเลยว่ะ ไม่วิ่งเลยว่ะสวยว่ะ เฮ้ยอะไรติดอ่ะ เฮ้ยอะไรติดหน้า เฮ้ยอะไรติดหน้า
เป็นทหาร
ส่วนมาย่าวางบนหน้ามันดิ เฮ้ยได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
เฮ้ยอะไรอะ
ได้ยินเสียงรถ โอ้ย
อะไรมา
ได้ยินเสียงรถ
กลับยัง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยเดี๋ยวยัง ให้มันยืนดิ
สวยไหม
โอ้โหยืนอย่างนี้จะถ่ายไงเนี่ย ไอ้ ไอ้ทัน
หนู มาสวยเร็ว
หนูพกมาแล้วเหมือนหนูเลยเด้อ
สวยมา
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วข้าวสวยวิ่งแล้ว
สวยมา สวยมาเร็ว
ข้าวสวยวิ่งแล้ว แดดผูกพอดี แดดผูกพอดีวางร่มไหมล่ะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางเลย
ไปสวยวิ่งสวยสวยมา สวยมาเร็ว
เออได้ได้เด้อได้เด้อข้าวสวยวิ่งเด้อ
สวยมาสวยมา
ดีกว่าหอมอ่ะดีกว่าหอม
เป็นไง
แต่ก็ยังนั่งอยู่
เป็นไง
ยังนั่งอยู่
จะให้อุ้มอย่างเดียวเลยนะอีสวย
มันจะให้อุ้มมันจะให้อุ้ม อีสวยอีทอม
เอาแล้วเริ่มแล้วครับ เริ่มเดินเองแล้วทีนี้
อ่ะให้อีก
อะไรอะ
1 นาทีพอกลับบ้าน
เดินเลย
ถ้าเธอยังไม่วิ่งอ่ะให้อีก1 นาทีฉันจะพาเธอกลับบ้านโอเคหรือเปล่า
มาสวย
อ่ะมาดมอีกอ่ะ มาเดินมา
เหมือนมันยังกล้าๆกลัวๆอยู่
เออเหมือนแบบว่า
แบบอยากจะเดินก็กลัวห่างเราเกิน
อยากเหมือนใจมันอะอยากวิ่งเว้ยแต่แบบว่ากลัวว่ารอบเนี้ยคืออะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะห่างกูเกินอะไรเงี้ย
เออ
คอยวิ่งคอยหันมาดู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปสวยฉันจะพาเธอกลับบ้านแล้วถ้าเธอไม่วิ่งอ่ะ โอเคไหม ว้าววิ่งแล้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 ววิ่งแบบกล้าๆกลัวๆว่ะ กูเห็นปะห่างมันยังหดบ้างตั้งบ้างหดบ้างตั้งบ้าง ว้าย หนูพุกตกใจหนูพุกตกใจคนที่กำลังจะมาควักตูดนะคะ เป็นหนูพุกนะคะก็จะตัวแบบนี้แหละค่ะ ตัวเหมือนหนูพุกแบบนี้แหละค่ะ นี่หมาปะเนี่ย มองอีกแล้วเห็นปะ
ลูกครึ่งหนู แล้วว่าเดินเองแล้วครับ
อีโชคได้กับหนูมาหรือเปล่าเนี่ย
เดินเองแล้ว
เอาไปเดินเดินดูว่าจะสวยจะเดินไปไหนไป
มาสวยกลับเลยก็ได้ปะ
เข้าสวยปะ
ร้อน
ไปไปไป
เอาสวยมาไว้มาใหม่
โอเคไป
สวยไหมลูก
อ๋อกูไม่กลับไม่กลับอีสวยเลย ไปเดี๋ยวคราวหน้าพามาใหม่นะ
มาสวยมา
ไปเดินไปไม่ต้องมอง หยิบร่มไป
มาสวย สวยไหม
Reaction
นี่ไงมันกลัวต้นไม้จริงด้วย
ใคร เออใช่
มันจะเข้าโซนต้นไม้มันเบรกเยียดเลยอะ
กลัวต้นไม้
สวยไหม
มันน่าจะใหญ่สำหรับมันเฮ้ย
นี่ไง
ไปอุ้มมันมาเลย
ไปกลับบ้านไปสวยมา
ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพา ไปไปไป bye bye ค่ะข้าวสวยมา bye bye ก่อนข้าวสวย bye bye กล้องหน่อยข้าวสวย bye bye กล้องหน่อยฮัชชา bye bye ค่ะทุกคน
ปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้อง